กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการไก่กุ๊กกุ๊กพาเล่นเกมกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม METRIA เป็นเกมแนว อาร์ พี จี ผจญภัยแนวใหม่ครับ มาใหม่เลยนะครับ เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ ไป ไปกันเลย ไปไปมี monster เกมนี้สามารถสลับตัวละครได้อย่างตัวนี้ ปั๊บนี้ฟันฟัน มาดีพวก monster ตอนนี้ผมก็ปลดล็อกได้แค่นี้ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้บอสปลดมีเปล่าน่าจะมีแต่ ยังไม่รู้ถึงไหนไง ยังไม่ไปถึงเลย ก็ตรงนี้เพื่อทำเพื่อแนะนำ quest นะครับ เกมนี้ไม่มี mod archer นะครับ สามารถตัดไม้ได้ด้วย เนี่ยตัดไม้ปั๊บ ตัด นี่ เกมอะไรกันนี่ ไม้ก็สามารถตัดได้ กระโดดนี่ ตัดไม้ตัดไม้ เห็นแล้วเกะกะหูเกะกะตา ปุ๊บเก็บเก็บเก็บ ชิป ออกจากพื้นที่เปลี่ยนแม็ก เฮ้อเกมนี้ก็มีขายรัสซีนะครับ เสียดายแม่งไม่มีภาษาไทย โอ้โหไปกันเลย เลือดสิบสี่อ่ะจากสิบเอ็ดเป็นสิบสี่นะครับ หมดตัวละคร คุณแร่อัปเกรดตัวละครปุ่มไหนวะปุ่มนี้สิ นี่ ไหนดูซิ ว่าไหนเก่งๆดีๆ เอ๊ะอะไรเนี่ย ออกลำต้นตีเลย <laughs> นี่ แล้วมันอัปเกรดยังไงวะลืมลืมลืม ตรงนี้อ่ะ ไม่ใช่อีกหมุนอีก โอ้โห ไม่ใช่เลยนี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อนี่ไง นี่อันนี้ก็คือดู skill ครับแต่ละตัว ชาร์จ ยิง เอา กดอัปเกรดก็กดตรงนี้ เดี๋ยวอัปเกรดอะไรกันดี เออตัวนี้ยังอยู่เวลสี่อยู่เลยสี่ สิบเอ็ด เวลอัส ตึ๊บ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  สองเวล แล้วก็ตัวนี้ เวลอัพ ไปสิบหกนี่ มา กดตรงนี้เพื่อชาร์จตีอย่าให้กดเครื่องดาบดูกราฟิก นี่สุดยอด อะไรดีสวยจังเลย กดนำทาง ให้ออกไปกันให้ออกเข้าไปออกไป เดี๋ยว เป็นตัวนี้ดีกว่า ไหนให้ไปทำอะไร ยะ ไหนอ่ะ อี พี่หมูนี่ไงโอ้ยอยู่สักไกลโผ อยู่ไกลจังเลย หมูเอ็นไอ้เหี้ย หมูเอ็นมาตายหมดตายหมด อย่า ตุ้มตุ้มนี่ เอาสิแล้วก็หัวไทเท้าหัวไทเท้า หัวไทเท้าต้องเจอธาตุ ทัน ไฟนี่ ป้องป้อง ป้อง ไฟไหม้ไปเลยไฟไหม้ไปเลย โอ้โหต้องข้ามสะพานตายละ แล้วเราก็อยู่ตรงนี้ซะด้วย ไป วิ่ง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  วิ่งไปเลยเอ้ย ยังขุดไม่ได้ ยังไม่มีบอกขุดนะครับ อะไรทางนี้โอ้ยยืนเหมือน จะเข้าได้แต่เข้าไม่ได้เว้ย ไป เป็นแม็ก เกมนี้ก็แบบภาคโอโหนี่ นี่ไง อย่า อย่า หมาป่า จากจากการหมาป่าให้หมดไปเลย แต่ให้แม้แต่ตัวเดียว เหี่ยแล้วมัน เห็นใจยากว่ะ เฮ้ย ทุบแม่งเลยอะไรเนี่ย อะไรวะ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน monster อะไรวะ monster ลม โอ้โหมียาสองตัว ยา ได้อะไรวะได้อะไรได้อะไร ไปอีกเจ็ดสิบห้า หกสิบเก้าเมตรกันเลย ไม่ไปอ่ะขี้เกียจไป นี่ ไป เอาไปตามคำสั่งเขาหน่อย เข้าใจป่ะเป็นแม่เอเรียที่สอง เออมีผู้หญิงคนหนึ่ง เข้ามาดิ ไม่ใช่ มา มาป่ากันเลย จะทำลายให้หมดเลย ทำไมหรอ ถ้าไม่ตาย คืนหามเห็นเนี่ย ไอตัวนี้มี โอ้ยยังไม่สนุกเลย ใครกันนะ พ่อ โอเคป่ะ นี่ใครอ่ะ <laughs> นี่ ก่อนจะจบขอสักที ไปแค่นี้ก่อนละกัน โป้งโป้งตุ้มมาสิหมาเปล่าหมาเปล่า อยากโดนหมากัดกัดจังเลยอ่ะดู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  ทำไมหรอทำไมหรอทำไมหรอ ทำไมตาย กระบวนท่าดักซิกแซกอ่ะ ไม่ได้ปุ๊บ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 อ่ะ อ๋อท่านี้ หลงว่ะ ตุ้ม ทำไมหรอไม่หรอไม่หาหรอ อยากดูท่าไม่ตายตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวจะมาลองดูท่าไม่ อันติของตัวนี้กันเลยมาสิ ทุบหมาป่านะเมจมีแค่นี้แหละมา ไป อยากพิโรธแค่เนี้ย โอ้โหแม่งไม่มีหาเลยเลย โอ้โห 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 แม่งเอ้ย เกมนี้ก็สามารถขุดแร่ตัดต้นไม้ ลองไปแอเรียที่หนึ่งดีกว่า ไปหาตกปลาเกมนี้ก็หาตกปลาลองไปตัดแอเรียที่หนึ่งกันเลย เดินไปเลยทางไหนวะ โอ้โหหนึ่ง หนึ่งมากเลยซ่าเรียที่สอง นี่ ตอนนี้เราอยู่นี่แล้วเราก็เดินตรงไป มาดิหมาป่าทำไมหรอ มีปัญหาหรอ อย่า ชิป ไป วิ่งเร็ววิ่งเร็ว นี่เราก็ถึงแล้ว เราสามารถตกปลาแล้วก็เดินไปตรงนี้นี่ นี่เดินไปทางนี้ ข้ามฝั่งก่อน เอา ข้ามไม่ได้ดีกว่าลืมไป ตายแล้ว ตกปลาตกปลา หาจุดตกปลา นี่กดตรงนี้เพื่อตกปลานะครับ เราตกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เข้า เข้าอย่างวะ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วนี่ ไม่ได้เพนหาอะไรเลย แล้วเกมนี้ก็มีอย่างหนึ่งครับ ความเกลือครับ มีตัวละครต้องมีความเกลือ ตอนนี้มีทั้งหมดหมื่นเจ็ดครับ ขอแบบโล อันนี้อาวุธ อันนี้ของแพง อาวุธก๊าซ เอ๊ะ ไหนตู้ไหนดี ตัวนี้กัน สิบ สามร้อยโลปุ๊บ อย่า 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 มาแล้วครับ โอ้โห เอส อาร์ โอ้โหตัวเดิมเลย โอ้โหตัวนี้ เย็น โอ้โหตัว อาร์ เกลือ เกลือ แล้วก็ตัวนี้ซับอีก เกลือ โอ้โหยิงธนูตัวใหม่นี้ตัวใหม่ ไอ้ก็นี้โอ้โห แม่งกูมีกี่ตัววะนี่ เกลือ ไหนลองรอบนี้รอบสุดท้ายกัน ไปครับมาแล้วครับ จุดชนวน ฟิวเหมือนเดิมเลย อ๋อตัวนี้โอ มาอีกแล้ว <laughs> เป็นอะไรกับตัวนั้นวะ อ๋อ เหมือนเดิมเลยเกลือ เกลือไป ถ้าใครอยากเล่นคลิป ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณครับบ๊ายบายจ้าต้องซีครับไปละบ๊ายบาย ไปไหนวะศัตรูนั่งโง่ ยา บนท่าดาบ แห่งเพลิง ไปละบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ